สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มีของดีๆให้เพื่อนๆชมอีกแล้วนะครับผมเวอร์ชั่นสองครับเป็นคันนี้จัดให้เป็นความสูงที่สามนิ้วครึ่งนะครับเต็มๆของ Mitsubishi Triton คันนี้เป็น Triton ตัวสูงนะครับ อ่า ความสูงสามารถจัดให้เป็นความสูงที่แบบ อ่าสามนิ้วเต็มได้นะครับผม อ่า คันนี้งานเรามีโช้ค monotube Profender ปรับยกสองนะครับลองหัวโช้คขึ้นอีกสิบสี่มิลนะครับก็จะขึ้นเป็นถึงสาม สามนิ้วสามนิ้วเกือบสามนิ้วครึ่งได้นะครับเพื่อนๆอ่าตอนนี้ นะครับมุมองศาที่เราจัดให้นะครับผมองศาลูกหมากปุ๊บในลักษณะยืดสุดยืก็คือ เอ่อเขาจะยืดสุดนะครับสุดในตำแหน่งที่พอดีพอดีในการจัดมุมองศานะครับเพื่อนๆอ่า นะครับพร้อมกันจุดยึดของเราก็จะเป็นจุดยึด อ่า เอ บี เอส ทุกอย่างยังอยู่ครบ center ดีที่สุดนะครับ สายอ่อนเบรกก็ยังมีจุดยึดนะครับผมมุมการกระแทกก็ดีเยี่ยมนะครับเพื่อนๆ อ่าเป็นสูตรเด็ดอีกหนึ่งชุดนะครับอ๋อ ขอบคุณครับ ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆมีรถจบสวยอีกแล้วนะครับผมเออโอเค เอาละครับนายแบบของผมต้องมาปิดงานให้เพื่อนๆได้ชมรถสวยๆอีกแล้วครับเพื่อนๆเอาละครับคันนี้เป็น Mitsubishi Triton ตัวสูงครับผมทำความสูงสามนิ้วเต็มเลยซูเปอร์ โอเค นะครับผมเพื่อนๆชมมิติที่รอบๆตัวรถนะครับคันนี้ว่ายังไงนะครับผมความสูงที่สามนิ้วมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวจะได้ให้เพื่อนๆชมว่า ทำไมถึงสูงทำไมถึงลอยๆนะครับผมอ่า นะครับเป็นเวอร์ชั่นใหม่สำหรับปีกนก Mitsubishi Triton นะครับอ่าเพื่อนๆชมอืม ชมที่มุม camber ครับการตั้งศูนย์นะครับการขับขี่ดีเยี่ยมเลยนะครับผมอ่ะมาดูทางนี้หน่อยครับโอ้ยเก็บกระเป๋าก่อนกระเป๋าเอาวางลงครับโอเค นะครับ นายแบบผมพร้อมที่จะไปเซเว่นนะครับก็อ่ะมิติครับอ้าวโอเคอย่าเพิ่งไปไหนนะครับเดี๋ยวดูงานกันเลย อืม นี่ครับอ๋อ แฟลชมัน แบตเตอรี่ต่ำไม่ได้ นิดไม่ไม่เป็นไรครับอ๋อก็ยังแจ่มอยู่นะครับผมได้ ปีกนกปรับองศาเวอร์ชันใหม่ครับอืมดูคันนี้ยางเบอร์อะไรครับ ยางเป็นสองแปดห้าชับเจ็ดห้าสิบหกนะครับสูงสูงลอยๆเลยคันนี้ยก body สองนิ้วครับเพื่อนๆ อ่าความสูงก็จะลอยขึ้นมา อ่าเต็มเต็มหน่อยนะครับเพื่อนๆอ่านี่ครับนี่ครับดูงาน เออโช้คเป็น monotube Profender ครับอ่าเราปรับแล้วปรับจนสมดุลที่สุดเลยนะครับเพื่อนๆอ่ะ อืม ปีกนกปรับองศาเวอร์ชันสอง บอกได้เลยว่าตอบโจทย์ได้ดีแน่นอนครับเพื่อนๆอ่า โอเค มาขอบคุณครับหน่อยเลย มาขอบคุณครับก่อนเอ